เลยนะครับว่าผักทั่วไปเก็บไว้ไม่นานมันก็เน่าเสียนะครับแต่ผักอินทรีย์มันสามารถจะอยู่ได้นานแล้วก็มีบริษัทขนส่งชื่อว่าปลอนี่ครับทำให้เรามีการขนส่งได้ง่ายขึ้นบริษัทมารับหน้าฟาร์มนะครับ สวัสดีครับผมเสรีโคไลท์นะครับวันนี้เราจัดกิจกรรมเปิดเอาท์เล็ตแห่งที่สามของจังหวัดเพชรบุรีผมเป็นประธานสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนของจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนสุดยอดเกษตรอินทรีย์นะครับปัจจุบันก็เข้ากลุ่มค้าขายออนไลน์กับครอบครัวผักอินทรีย์นะครับ มูลเหตุสำคัญที่ทำเกษตรอินทรีย์เพราะว่าส่วนหนึ่งเราอยากจะผลิตผลผลิตที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับให้กับผู้บริโภคที่ต้องการผลผลิตที่เป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เลยมีแนวทางว่าเราอยากจะทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ชักชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมอุดมการณ์เดียวกันในการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อให้มีผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะครับเพราะปัจจุบันผู้บริโภคหันมาสนใจเรื่องพืชผักที่เป็นเกษตรอินทรีย์อย่างมากนะครับสินค้าเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเรานะครับถ้าถามว่าเพชรบุรีมีอะไรบ้างเพชรบุรีจุดเด่นก็คือมีมะนาวมีกล้วยหอมมีกล้วยน้ำว้านะครับมีชมพู่แล้วก็มีพืชผักหลากหลายนะครับสาเหตุหลักๆที่เราสามารถรวมตัวกันเป็นเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ได้ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งคนในจังหวัดเพชรบุรีเริ่มสนใจเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็เลยมีการรวมตัวกันแล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดนะครับโดยใช้ชื่อว่าสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนของจังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วเราก็มีการเชื่อมโยงเครือข่ายไปทั่วประเทศนะครับแล้วเราก็จะมีช่องทางการตลาดที่สามารถจะค้าขายซึ่งกันและกันโดยใช้ชื่อว่าครอบครัวกลุ่มผักอินทรีย์นี่แหละครับเป็นตัวเชื่อมโยงในการค้าขาย ถ้าถามว่าข้อดีของสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับถ้าคนได้ทานพืชผักเกษตรอินทรีย์แล้วจะบอกว่ามันมีความหวานกรอบอร่อยนะครับถ้าเราซื้อผักทั่วไปมาเราจะมีข้อแตกต่างกันเลยนะครับว่าผักทั่วไปเก็บไว้ไม่นานมันก็เน่าเสียนะครับแต่ผักอินทรีย์มันสามารถจะอยู่ได้นานแล้วก็มีความหวานของธรรมชาติที่เราไม่ได้ปรุงแต่งด้วยสารเสริมใดๆเข้าไปนะครับมันจะยืดอายุของผักได้ด้วยครับตอนนี้ถ้าถามว่าอุปสรรคของการทำเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเราก็คือกลุ่มเราก็ยังขาดองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่จะมาเชื่อมโยงในเรื่องของปัจจัยการผลิตสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อมาเชื่อมโยงให้กับสมาชิกกลุ่มเราในอนาคตนะครับเราจะได้มีสมาชิกคนทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นครับ ตอนนี้นะครับช่องทางการจำหน่ายของกลุ่มเราก็คือขายออนไลน์นะครับพื้นที่ไกลๆนะครับเราสามารถจะส่งตรงจากไร่เก็บกันสดๆนะครับจับแพ็คใส่กล่องปานีตนะครับแล้วก็ส่งตรงถึงมือลูกค้าได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ประทับใจโดยมีการขนส่งที่สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยแพ็คผักส่งขนส่งต่างๆนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาว่าบางขนส่งก็ถึงช้านะครับทำให้ผักเรามีการเน่าเสียนะครับปัจจุบันนะครับเรามารู้จักบริษัทขนส่งชื่อว่าปลอนี่ครับทำให้เรามีการขนส่งได้ง่ายขึ้นบริษัทมารับหน้าฟาร์มนะครับแล้วเราก็ขนส่งไปถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าก็ประทับใจทุกครั้งที่เราขนส่งไปนะครับ ปัญหาตรงนี้เราก็เลยสามารถแก้ไขได้ปัจจุบันนะครับในกลุ่มเราที่ค้าขายออนไลน์อยู่ครับ